ห้องนอนของเราเอง ปีนี้ มีปัญหาเรื่องการคุมลูกน้อง มีปัญหาลูกน้องไม่เชื่อฟัง มีปัญหาลูกน้องดื้อ มีปัญหาลูกดื้อ เหนื่อยกับการเคี่ยวเข็นลูกให้ไปเรียน อะไรประมาณนี้ ถ้าใครมีปัญหาตรงนี้ สังเกตห้องนอนตัวเอง ตำแหน่งของเจ้าบ้าน ตำแหน่งของคุณพ่อคุณแม่ ตำแหน่งของเจ้าของกิจการควรนอนด้านหลังสุดของตัวบ้านนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะติดว่าแบบห้องด้านหลังห้องเล็ก ไม่อยากนอน อยากนอนห้องใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย คือมาดามเข้าใจ ถ้าเป็นตัวมาดามเองอะบ้านหลังเริ่มเลย เราก็อยากจะนอนห้องใหญ่ๆเนาะ มีห้องรับแขก มี walk in closet มีอะไร มาดามเข้าใจ แต่ถ้าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องลูกน้อง การทำงาน การควบคุมลูกน้องเป็นอะไรที่เหนื่อยใจนะ เป็นอะไรที่แบบควบคุมไม่ได้นะ แล้วมันจะทำให้ปัญหาต่างๆตามมา เพราะฉะนั้นมาดามแนะนำว่าถ้าคุณมีปัญหาตรงนี้อยู่ ให้เปลี่ยนตำแหน่งการนอนจากนอนหน้าบ้าน เป็นนอนหลังบ้าน นะคะ ต้องนอนหลังบ้าน เจ้าบ้านหรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการควรนอนหลังบ้านเพื่อสร้างฐานบารมีของตัวเองนะคะ ให้สามารถคุมลูกน้องได้ ลูกน้องเชื่อฟัง ไม่ว่ายามที่เราอยู่ในออฟฟิศหรือเราไม่อยู่ในออฟฟิศ ลูกน้องก็สามารถปฏิบัติหน้าที่โดยที่ไม่มีเราอยู่ก็ได้ ทำงานโดยที่เราไม่สั่งก็ได้ นั่นหมายความว่าเขารู้หน้าที่ของเขาเองนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าใครมีปัญหาตรงนี้ลองเปิดใจปรับเปลี่ยนดูไม่ยาก การเปลี่ยนที่นอนเราเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าการย้ายเตียงเวลาย้ายเตียงเนี่ย เวลาตีห้าถึง7 โมงเช้าอาจจะให้เราขยับเขยื้อนนิดนึงนะคะ เอาฤกษ์เอาชัย แล้วก็ถึงเวลาก็ค่อยย้ายจริงๆก็ได้ ลองเปิดใจย้ายดู นะคะ มาดามขอเวลาประมาณ 3 เดือน จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง ดีขึ้นนะคะ ลูกน้องเชื่อฟังมากขึ้น เราจะมีบารมีนอกบ้านมากขึ้นนะคะ ตอนนี้มาดามไปดูบ้านทุกหลัง มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ถ้าเราเป็นนะคะ ให้เราไปดูว่าห้องนอนของเราเนี่ย ตู้เสื้อผ้าเราวางตรงไหน ตู้เสื้อผ้าที่มีลิ้นชักต้องวางด้านข้างเตียงเท่านั้นนะคะ หัวเตียงและปลายเตียงห้ามมีอะไรเลยนะคะ โดยเฉพาะตู้เสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าตอนนี้นะคะ ปีนี้ปีที่ผ่านมาสุขภาพไม่ดีเลยปวดเมื่อยตามร่างกายไปนวดก็แล้วก็ไม่หาย เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย ลองปรับเปลี่ยนห้องนอนของเราก่อนเลยนะคะ ว่าตู้เสื้อผ้าหรือแล้วแต่ให้วางด้านข้างนะคะ อย่าวางตรงหัวเตียงปลายเตียงนะคะ แก้ง่ายๆไม่ยาก เกิดแบบบ้านบางหลังไหนที่ built-in ย้ายไม่ได้ ก็ปิดผ้าม่านซะ ทำผ้าม่านปิดแบบตั้งแต่ซ้ายไปขวาปิดผ้าม่านซะนะคะ แก้ง่ายๆ ลองทำดูนะคะ ลองแก้ลองปรับเปลี่ยนที่บ้านของเราดูนะคะ กั้นห้องนอน2ห้องด้วยประตูบานเฟียมกระจกปลายเตียงนอนของทั้ง2ห้องหันหน้าชนกันจำเป็นต้องติดผ้าม่านหรือประตูด้วยไหมคะ ถ้าเป็นบานเฟียมไม่ต้องค่ะ ปิดเปิดได้ก็เป็นบานเฟียมแล้วก็ให้นอนคนละฝั่งกันนี้ก็ได้นะคะ